สวัสดีค่ะ วันนี้มาลองรถมอเตอร์ไซค์ตัวใหม่ให้ดูนะคะ เป็นรุ่นมือบิดนะคะ รหัส1027นะคะ เนี่ยค่ะ รหัสมัน แล้วก็จะมีเบรกที่เท้านะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์จะมีเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ มีไฟที่คอนโซล มีไฟท้าย มีไฟหน้า แล้วก็ไฟสวยงามที่ล้อนะคะ ไฟเยอะแยะเลยรุ่นนี้นะคะ เด็กๆชอบค่ะ แล้วก็มีเสียงที่เซ็ตมาจากโรงงานนะคะ มีช่อง USB นะคะ ไว้เสียบเพลงได้นะคะ เวลาเราโหลดเพลงเพราะๆมาให้น้องๆฟังนะคะ กด V ลบ V บวกเป็นครั้งๆ เป็นการเลือกเพลงค่ะ แต่ถ้าเรากด V ลบค้างไว้นะคะ จะเป็นลดเสียง V บวกค้างไว้เป็นเพิ่มเสียงค่ะ อันนี้นะคะ forward เป็นเดินหน้านะคะ บิดนะคะจะพุ่งไปนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเบรกเราปล่อยมือก็ได้ หรือเราจะเหยียบก็ได้ขออนุญาตใช้เท้านะคะ เนี่ยค่ะ เดินหน้าเบรกปุ๊บนะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อยอีกก็เดินหน้านะคะ stop นะคะ เป็นเกียร์ว่างนะคะ บิดไม่ไปค่ะ back นะคะ ถอยหลังค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณนะคะ